สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินเนาะค่ะมื้อนี้ก็ มาสั่งอันนี่นำป้ารุนคือเก่าจ้ามื้อนี้มาอ่อนอัวป้ารุนเด้
มื้อนี้บ่หนูเครียด สวัสดีค่ะ
มาอ่อนอัวแต่เช้าคักอันซักผ้ากันได้แล้วอยู่อยากได้หยังก็เฮ็ดเอาโลดเด้อว่าซั่น
ยังได้หยังแบบมักแซ่บมักมักแซ่บมักหวานเนาะ
แม่นมักแนวใดก็เฮ็ดเอาโลดว่าซั่น
มาเนี่ยอะไรก็เฮ็ดเอาโหลดว่าซั่นค่ะ
จ้าและป้ารุนก็ซักผ้าโลดก็ได้จ้าเดี๋ยวว่าจะย่างไปเบิ่งหม้องอันนี้จะข้าวก่อนนะจ้าหม้องที่ป้ารุนเฮ็ด อันว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วแต่ว่าสร้างเพิ่น สีดสี
โอ้สีอยู่นี้
มาสีดอยู่นี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปอัปเดตเนาะจ้าว่าอัน อันแล้วตกลง
ร้าน ร้านปลารุ่นไปฮอดไส
ร้านป้ารุนฮอดไสแล้วแต่ว่าอันมื้อจะเปิดนั่นเป็นวันที่เก้าแม่นบ่
แม่นแม่นได้มือได้เว้นแล้ว
อ๋อ วัน วันที่เก้าเดือนหน้าอันนี้ก็คือเพิ่นจะให้พ่อพราหมณ์มาพาขึ้นพาเฮ็ดพาเว้าเนาะจ้ะจังอัน จังดีเพิ่นว่าเฮ็ดอันเปิดเอาอันอิหยังก็ให้
เปิดเอาเลิกเอาใช่
แม่นเอาฤกษ์เอาชัยเอานี่ซะก่อนเพิ่นว่า
เพราะว่าเฮาเป็นการค้าขายนะคะ
ค้าขายจ้ะให้พ่อพราหมณ์เพิ่นมาเบ้ามาอันนี้ให้
ค่ะให้เพิ่นผ้าผ้าเฮ็ดผ้าขึ้นเนาะ
มันจัง จ้ะจ้ะ ก็เฮาก็สิได้ มาซอยกันเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังซอยป้ารุนอีกคือเก่าเนาะจ้ะเดี๋ยวจังเฮาไปเบิ่งเฮาเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งหม่องพุ่นซะก่อนเดี๋ยวจังจะกลับมาเฮ็ดอันนี้ต่อเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นหม่องร้านที่เพิ่นเปิดอยู่เดี๋ยวนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวจะพายัง
หน้าบ้านนี่ก็หน้าบ้านก่อน
เฮ็ดอยู่หน้าบ้านจ้ะเนี่ย ย่างไปเบิ่งทางร้านเพิ่น
กำลังจะลุยจะลั่น
เพิ่นก็หาดอกไม้มาตกแต่งล่ะเด้ แต่ว่าเพิ่นทันได้ปลูกเพิ่นฮ้อนแดดว่าซั่นสิปลูกดอกไม้ก็ได้ นี่จ้าป้ารุนเพิ่นปลูกดอกไม้ไว้ก็ปลูกดอกไม้ใส่แดด โอ้กำลังงาม อันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะเอาหินเอาเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาหินคุกมาใส่บ่หินอัน เขาเอิ้นหินหยังก่อหินเม็ดน้อยๆนั่น
ภูเขา
หินภูเขา มาใส่นะจ๊ะเพราะว่ายามฝนตกนี่ย่างบ่ได้เลย คันแม่นเจ้อ้วนย่างก็สิเพียงหัวเข่าบ่ <laughs> ลมอันสิลมสิลมลงเลิกกว่าหมู่น่ะนะ
จำมีดแล้ว
จำรีบติจำเงาขาติ นี่เนาะก็อันเคาน์เตอร์เพิ่นก็เฮ็ดเอาเองเด้อนี่เพิ่นไปสั่งแล้วบ่ป้ายนี่
ว่าไปเลยล่ะ
อ๋อ เพิ่นไปสั่งป้ายมา แล้วเมื่อวานนี่ทางนี้ก็
โอ้ยไปตั้งหลายมือแล้ว
บ่ เขามา ในนี่กันนะ หม่น อันนี้ก็สิเป็นหม้องเก็บของบ่ นี่นะจ๊ะลุงจานเฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ดเองเบิดเนาะจ้ะป้ารุ่นลุงจานเพิ่นอัน เป็นสร้าง
สร้างของเหลือนี่
สร้างเหลือบ่ หาของเหลือมาดัดแปลงบ่
แม่น โมเมน ไปซื้อวัตถุบาท
เออ โอ้แต่บ่ได้ซื้อปัจจุบันก็ยังเบิดหลายอยู่แม่นบ่
โอ้ย
นี่เนาะจ้าบาทอัน
เหลือเหลืออยู่ใส่กิ๊บมาใส่เบิด
ของเหลือๆเศษๆเอากระเบื้องนี่ก็นั่นเศษบ่นี่
เสียบแล้ว
จังว่ามันคนละสีแม่นบ่
<laughs> ใส่วัสดุที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ ใส่วัสดุที่มันเหลือ จากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะขอร้อยแค่แหละ พูดหมองหันเพิ่นก็อันหมองนี้เพิ่นก็จะหาไม้หินอ่อนมาไว้ว่าซั่นเพิ่นปรับดินปรับหยังไว้แล้ว พอดีทีมงานสร้างแม่นบ่ สร้างลงสี
แม่น
เพิ่นจองไว้แล้วเพิ่นว่า หม่องร่วมตัว ทีมป้าป้าก็สิมาเล่นอยู่นี่ล่ะหาตำบักหุ่งบักหอยมากินนำกันเนาะ นี่จ้ะ
ยังไงประธานก่อน
เออ อันใกล้จะได้เปิดแล้ว นี่จ้ะมุมกว้างๆมันเนาะจ้ะนี่ เพิ่นก็กำลังเฮ็ด อันทางนี้ก็เป็นบ้านน้องเขตจ้ะนี่ มันก็ห่างกันประมาณหนึ่งอยู่ ก็พอดีเด้มีหม้องนั่งเล่นนั่งกินนะจ้ะ จ้าบ้านนี้เราก็จะมาเฮ็ด กาแฟซอยปลารุ่นเนาะจ้ะ โอเลี้ยงก็มาบ่มื้อนี้
โอเลี้ยงก็มีอะดิ
กินกาแฟ ใส่อันนี้สามช้อนบ่
อืม
ใส่กาแฟบ่ก่อนหมู่
ใส่กาแฟใส่ครีมใส่น้ำตาล ตารุ่นเริ่มจะเศร้าหลงแล้วค่ะ
อ่าบ่ได้บ่ได้เปิด โพยแล้ว
บ่ได้เปิดตำราแล้ว
หนึ่ง สาม
ตะลิตนครับว่าป้ารุ่นต้มมื้อใดมันกับก็มีแต่ได้เทถิ่มเนาะมื้อนี้ก็เลยต้มหน่อยครับว่า
เออต้มต้มหน่อยๆซะก่อน
เพราะว่าส่วนมากแล้วจะ
บ่ใส่
จะจะบ่มีผู้ใส่ เพราะว่าไอ้ไข่มุกนี่สำหรับสำหรับเด็กน้อยบ่
เออ น้ำตาล ใส่น้ำตาลหน่อยเอาเนาะเฮาเนาะ
น้ำตาลไอ้
หนึ่งช้อนอันน้อยหน่อยๆนี่
ช้อนเล็กอืมช้อนเล็กๆ
โอ้ยมือสั่น
เป็นเหงื่อแตกคือป้ารุ่นบ่เอ้า
นี่เด้ เทิงเทิงมันร้อนพร้อมนะจ้ะย่างไปอันข้างนอกว่าหั่นนี่
ไปเบิ่งทีมสร้างเพิ่น
ครีม
แต่ว่าคันเฮ็ดแล้วก็สิเป็นตาเย็นดีอยู่
แม่นแม่นอารมณ์เย็นดีเนาะเพราะมันอยู่ใต้ต้นขาม มันมีฮ่มขาม อันนี้ใส่อันหนึ่งมันบ่
แม่น
ใส่เลยมัน
ไปเลย
ใส่น้ำบ่บัดนี้
ใส่น้ำ
ใส่น้ำก็เหลือไว้ก็ใส่นม
แม่น
ใส่น้ำใส่น้ำหลายปานใด
เกือบเกือบ
อันนี้ที่เราชงนี่คือชงตามสูตรเด้อจ้ะ เราเราจะบ่ได้มีการชิม
บ่ได้ชิม
บ่ได้ชิมบ่ได้ชิมจักอย่างจ้ะ เพราะว่าเราชงตามสูตรตาม ตามที่เพิ่นให้มาเลยนะจ้ะ เราบ่ได้เราจะบ่ได้ชิมเครื่องดื่มที่เราขายนี่
นี่ก็บ่ได้ชิมแหล้วเนาะ
จ้า แล้วก็หลอดเราก็จะใช้หลอดแบบนี้จ้ะ นี่แบบที่มีพลาสติกครอบ
แบบ
อันมีถุงครอบก่อนก่อนจะได้ใช้กินนี่ก็คือเราเราต้องฉีกมันก็มันก็ลางเทื่อยามเรานานได้ขายจั่งซี้มันก็จะเกาะฝุ่นเกาะอันนั้นอันนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าซุมื้อใช้แบบเป็นเป็นอันนี้แพ็กแล้ว
คือ จ้ะซุมื้อเพิ่นใช้แบบนี้เบิดแล้วเนาะจ้ะทั้งทั้งทั้งหลอด ทั้งหลอดใหญ่ทั้งหลอดน้อยเนาะจ้ะหลอดน้อยมันก็จะมีถุงจั่งซี้ เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงเรื่องความว่ามันสิบ่สะอาดหรือมันอิหยังเนาะ อั่นเทื่อหนึ่งนั่นคือจั่งเห็นข่าวว่า อั่นเพิ่นเอาไว้จั่งซี้มันมีขี้เข็บบ่
จักแล้ว
มันอยู่จั่งซี้ล่ะ
อยู่ไส
เคยได้อ่านข่าวพ้อเออ
บ่เพราะว่าเฮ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 าบ่ได้แกะมาทีละหลายหั้นนะ
เออ แต่ว่านี่เราก็ใช้แบบถุงพลาสติกครอบไว้เนาะจ้ะ
โอ้เวลาเพิ่นดูดน่ะ
แม่นเอาเอาไว้จั่งซี้ล่ะ บัดเพิ่นขายเพิ่นก็เอาลงเก็บใน อั่นลิ้นชักทางใต้จั่งซี้นะ เคยเคยได้ยินข่าวเทื่อหนึ่งอยู่
บ่บ่มีห่อพลาสติกบ่
บ่
โอ้แบบสมัยเก่า
แต่สมัยแต่กี้ ใส่นมอันนั้นแบบสมัยแต่กี้มันจะบ่มีแนวอั่นบ่มีแนวห่อ
แอบมันสิเป็นจั่งใดมันคือแข็ง
มันแข็งบ่หวาน มันแข็ง
นี่ล่ะแนวเราลืม
แนวลืมเอาออกมาวอร์มไว้
แม่น
นม มันจะบีบบ่ออกบ่
เปิดฝาขวดเปิดฝาขวด
เห็นบ่เทลงเลยได้บ่นี่มันสิออกประเทศนี้ก็อั่นยากเติบอยู่เดะเนาะเออจ้าอันนี้บัดนี้ก็สิเฮ็ดเป็นขนมปัง ขนมปังนี่ก็เฮ็ดเฮ็ดกินเองเด้อจ้าเฮ็ดเฮ็ดให้เจ้าของเองก็ขออนุญาตบ่ใส่ถุงมือเด้อจ้าเพราะว่ามือก็ล้างสะอาดแล้วล่ะจ้า
เฮ็ดไปหลายแก้วแล้ว
จ้าเฮ็ดเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดให้อั่นไปให้ทีมช่างทีมอันนี้แล้วก็ของเจ้าของนั่นเนาะจ้าถ้าอั่นป้ารุณเพิ่นอั่น <laughs> ถ้าป้ารุณเพิ่นเฮ็ดขายจั่งซี้ให้เพิ่นใส่ถุงมือเนาะจ้าอันนี้เฮ็ดเองก็เลยขออนุญาตใช้มือเปล่าบาดนี้ล่ะเราก็
เอ็มเฮาเฮาบ่ต้องทาหลายก็ได้ ถ้าพ่อเพิ่นสิรอดนะ
เออ ก็ยังว่าต้องมีช้อนน้อยๆมาตักจอก
เอากันนั่นนี่ซ้อนกับตักเอาที่น่ะซ้อน
บ่ช้อนมาคาไว้นี่โลดนะ เราก็จั่งจะได้รู้ว่าแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นมันจั่งสิใส่ส่ำกันนะ
นี่บ่ น้อยๆนี่บ่
เออ ก็ได้ดอก กะว่าตักเต็มช้อนจั่งซี้นะ
โอ้เจ็บ
มันจั่งแต่ละแผ่นเราจั่งสิทาส่ำกัน บ่ซั้นทาไปแฮ่งทาหลายมันก็สิได้หลายเนาะจ้ะนี่
บ่เลยคันถ้าหลายเกินมันก็เป็นเข้มๆมันซื้อเด้
มันเค็ม
เข้มรู้สึกว่าจะเป็นเข้มๆ
มันเป็นเนยเค็มเนาะ บาดนี้ก็ยางตายออกแล้วบาดนี้จ้าว่าแต่ป้ารุณ
มันว่าแตะป่ารุ่นกดดันที่ล่ะ
ว่าแต่ป้ารุณกดดันเนาะเพิ่นเฮ็ดใหม่ใหม่มือก็สั่น ยางตายก็ไหลออก บาดนี้เจ้าของมาเฮ็ดก็ยางตายออกคือกันล่ะจ้านี่ เปิดแล้วบัดนี้
เห็นแล้วมัน
กด กด
กดลง
เออแดงแล้ว
ไฟบ่
แดงแล้วแดงแล้ว แต่ว่าไปเบิ่งร้านข้างหลังงามงาม
เนี่ย
<laughs> งามอยู่จ้าเป็นตาไปนั่งเล่นแล้วก็มันมัน
เป็นตัวไปนั่งเล่นกิน กินตำบักหุ่งบ่
แม่นมันลมเย็นดีพร้อม ลมเย็นดีมันมันอยู่ใต้ร่มไม้เนาะจ้าบรรยากาศดีดี
แต่ว่าเดี๋ยวป้ารุ่นจะไปอันหาไอ้เบิ่งแบบของแพ้วๆนะ
อิหยัง
ไอ้เป็นซุ้มไม้ไผ่ที่เป็นมุงหลังคานะ
อ๋ออ๋อเป็นเถียงนาน้อย อยู่พู้นเดะอยู่นิคม
เออ สิไปอยู่
ชวนไปแหน่เด้อ
ฮะ
ไปแหน่
เมื่อใดวะ อยากไปเด้หนูเก็บก็อยากได้
ไปนำกัน อยากไปเบิ่งต้นดอกไม้นำพู้นน่ะ
ไปนำกัน
เว้าแล้วก็อั่นพากันขึ้นฮึบฮึบโลดเดะจ้า หนูเคสสิเอาเถียงมาไว้ไส จะหนูเคสจะเอาเถียงนามาไว้ไสไว้หน้าบ้านนี่
เพิ่นสิเอาไว้รอห่มขามคือกัน
อ๋อ โอ้ก็พอได้
พอได้มานั่งนำกัน
มานั่งเล่นเนาะ แพรวพราวซื้อมาแต่ไสซั้นอันอยู่นั่น
จังว่าเจ้าเพิ่นสั่งมันจะใส่บุญ
เพิ่นสั่งบ่ อ๋อต้องให้เพิ่นมาส่งเดะติ
เพิ่นมาส่งเด้
เอามาบ่ได้เดะติ ถ้าบ่เอารถเจ้าของไป โอ้รถเจ้าของก็เอามาบ่ได้
หืมลำบาก
ยาก
แต่ว่าเฮาเฮามักอยู่แบบนั้นแต่ว่าเฮาสิบ่เอาแนวหนังเทิงๆนะ คือแบบว่าเฮาอยากได้แบบลักษณะนั้นอยู่แต่ว่า
เราจะใช้ม้าหินอ่อนเอาบ่
บ่อั่นเอามีแคร่มีหยังอยู่แต่ว่าบ่เอา บ่เอามีแนวพนักนั่งเทิงๆนะ
อ๋อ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  ไหม้แล้วบ่
หอมแล้วบ่
หอมแล้วเดะ
ปี้ปี้เอา
โอ้ยเกือบ
เกือบ
แม่น เกือบเลยโค้งจ้านี่
อุ้ย
ข้าจะเว้ากัน
เร่งขึ้นบ่นี่
บ่นะกดลงซื่อๆเด้
มันคือการไปอยู่เหล็กสองผุนค่ะ
บ่จัก นี่จ้า
เกือบ
อะ อันใส่อันนี้ให้แหน่
สีสีหั่นอยู่บ่นี่
หั่นอยู่บ่
อุ้ยเกือบ <laughs> จะหั่นหรือบ่หั่น
หั่น เฮาเอาช้อนมาขูดก็ได้เด้อล่ะนี่ เดี๋ยวเด้อขอแหน่เด้อนี่ นี่มันขูดออกก็ออกได้รุ่นนี้นะเห็นบ่
โอ้
มันขูดได้อยู่เจ้าบ่บ่เอาถิ่มก็ได้อันนั้นน่ะ
โอ้ยเอาเสียเกียร์อันคุณแบกแล้ว
เอาเพิ่นเอาให้ลูกน้องเพิ่น โอ้ อีกอันนึงก่อนเอาพร้อมลงแล้วบ่
พอแล้ว ต้องเบิ่งประจำว่าให้อยู่เหล็กเหล็กหนึ่งครึ่ง เหล็กหนึ่งนิดนิด
อีกนึงมันก็บ่สุกปานใดดอก
อืม เอาราดเอาชอบเปรี้ยวชอบหวานราดเอา
พุ่นน่ะเพิ่นว่า นี่นะจ้ะขนมปังเฮา
เอาเอาเอาลงเนี้ยข้างดำน่ะ
โอ๊ะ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 ความจริง เอาเอาทางงามๆโซ่เนี่ยว่าซั่นปะรุ่นว่า นี่นะจ้ะขนมปังเฮา ใช่นั้น
จะราดนมหรือราดหยัง
ราดอันนมเครื่องนึงราดอันนี้เครื่องนึงว่าซั่นแต่ว่าบ่เอาช็อกโกแลตว่าซั่น
โอ้อันนี้เอากล้องนี่ก็เอาราดอันนี้แล้วกล้องนึงน่ะก็จังค่อยเอาราดนมก็ได้
ราดบ่หลาย มันหวาน
หวาน
เมื่อวานนั่น ปลารุ่นเพิ่นว่าอั่นราดหลายแซ่บหลายว่าซั่นเพิ่นราดให้บักหลายแล้วมันมันหวานโพดเนาะจ้ะ นี่ของเฮา ป้าเจียวเพิ่นนอนหาอยู่เรือนตัวจ้านี่ตอนนี้
แต่เจ้าก็สิว่าสิกินมื้อนี้เด้อบ่ได้กินมื้ออื่น
<laughs> เพราะว่าสั่งยามใดนานได้เนาะโลดนะ จ้านี่เฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้า นี่คืออัน ที่ เอฟ ซี เลี้ยงเฮาเนาะจ้าอันนี้มันจะมีแปด มีแปดแก้วแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงมาสิบสองแก้วเนาะจ้าแล้วก็อีกสี่แก้วที่เหลือนี่ก็สิคือไปให้น้องเคสให้
ก็ เออให้น้องเคสน้องตุ้ย
อันคุณยายน้องตุ้ยเนาะจ้าเพิ่นจังให้เพิ่นมาเอาทีหลังอันนี้ป้าอ้วนก็สิเอาไปสู่พวกป้าแจ๋วพวกสร้างพวกนี้กินซะก่อน จ้าอันคลิปนี้ก็มาอ่อนอัวปลารุ่นซื่อๆเนาะแล้วแล้วค่ะคันสั้นคลิปนี้จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้อ้วนนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ